บล็อกคำสั่งต่อมานะครับ เป็นบล็อกคำสั่งรูปลักษณ์นั่นเองนะครับ โดยหรือว่า look box นั่นเองนะครับ บล็อกคำสั่งรูปลักษณ์นะครับ ใช้เพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะของตัวละครของเรานะครับ หรือว่าตัวนี้นั่นเอง หรือวัตถุต่างๆนะครับ เช่น การเปลี่ยนฉากหลัง การพูด หรือการแสดงอารมณ์ต่างๆนะครับ บล็อกคำสั่งนี้นะครับ จะให้ตัวละครดูน่าสนใจ และมีชีวิตชีวาขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น ให้พูดว่าสวัสดี ให้คิดนะระหว่างคิดก็จะมีคำว่า อืม สองนาทีอย่างนี้นะครับ หรือว่าเปลี่ยน costume นั่นเองก็จะมี costume หนึ่ง costume สอง นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับของบล็อกคำสั่งตัวนี้นะครับ นักเรียนนะครับสามารถคลิกข้างใต้ในปุ่มตัวอย่างนั่นเองนะครับ สามารถคลิกดูตัวอย่างได้เลยนะครับ